ขั้นตอนในการพัฒนาบุคลิกภาพสำรวจ เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลย ถ้าเราไม่ได้สำรวจตัวเองก่อน ลองสำรวจตัวเองดูซิว่าบุคลิกภาพของเราเนี่ยมันยังมีจุดไหนบ้างที่สามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นได้ไปอีก รูปร่าง หน้าตา มารยาทคำพูด กิริยาต่างๆ ทรงผม การแต่งกาย การแต่งหน้า เพราะว่าบุคลิกภาพอย่างที่สอนไปในตอนแรกมันคือภาพรวมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสำหรับคนที่ วิเคราะห์ละโอเค แต่ว่ารูปร่างเรายังดีไม่ดีตอนนี้ มันไม่น่าจะทัน มันต้องใช้เวลา เราก็ไปปรับจุดอื่นก่อน จะเป็นเรื่องของความมั่นใจที่เราจะต้องเพิ่มเข้ามา ทางกายวาจาและใจเนี่ยก็อย่างที่รู้กันทางใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่ทำยากที่สุด ปรับปรุงเมื่อกี้หลังจากที่สำรวจแล้ว รู้แล้วว่าเราเนี่ยยังสามารถพัฒนาอะไรไปได้อีก ถูกปะทีนี้ต้องมาปรับปรุงแล้วนะคะ ปรับปรุงจุดนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาที่น้องๆสำรวจแล้วจะปรับปรุงเนี่ย ต้องกลับมาถามตัวเองด้วย สิ่งที่เพื่อนบอก สิ่งที่เราไปดูมา มันจะใช่ไหม เราต้องทำในสิ่งที่เราตัวเราอะมั่นใจ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้ามันทำให้เรามั่นใจได้ พี่เอ๋ว่านั่นน่ะมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ การแสดงออกนะคะ หลังจากที่สำรวจปรับปรุงแล้วนะคะ แสดงออกที่เราจะทำกระบวนการเหล่านี้ สุดท้ายลองประเมินดูว่า เอ้ย แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย มันได้ผลลัพธ์เป็นยังไง ถ้าไหนมันดีก็ทำต่อ อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องทำ กระบวนการตรงนี้ คนเราเนี่ยมักจะมาผิดพลาดตรงข้อสุดท้าย คือข้อ 4 คือลืมที่จะประเมิน นะคะ ทำไปแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้กลับมาย้อนดูนะคะ ไม่ได้กลับมาเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำว่า เอ้ย อันเนี้ยมันมีประโยชน์ไหม หรือว่ามันให้โทษยังไงนะคะ